คิดอย่างเดียวเลยก่อนว่าทำไงเราถึงจะได้งาน ให้ป้ากับม้าเนี่ยเขาเขาภูมิใจในตัวเราว่าเราจบวิศวะมาครับเราก็ตัดสินใจแบบคิดทั้งคืนเลยแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็บอกหัวหน้าเลยว่าผมขอลาออก ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อแจ็คศิวัฒน์อิสระพินโยครับปัจจุบันก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทโทนันอาเชียออโต้เทคจำกัดนะครับ ก็เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับจำหน่ายพวกเครื่องมือวัดเครื่องทดสอบนะครับให้กับโรงงานนะครับอยู่ออฟฟิศสำนักงานก็อยู่ที่ดอนเมืองครับอยู่ตรงข้ามสนามบินดอนเมืองใกล้ๆไม่ไกลตัวเมืองกรุงเทพนี่เองครับ โอ้ผลงานแรกเลยใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกว่าสายวิศวะน่ะถ้าจบมาเนี่ยก็เป็นที่รู้กันก็ต้องเข้าโรงงานเนาะครับแต่สำหรับพี่แจ็คเนี่ย ตอนนั้นจบช้ากว่าเพื่อนๆนะครับคิดอย่างเดียวเลยก่อนว่าทำไงเราถึงจะได้งานให้ป้ากับม้าเนี่ยเขาเขาภูมิใจในตัวเราว่าเราจบวิศวะมาครับเพราะนั้นงานอะไรเราทำหมด ก็กลายเป็นว่าโอ้ ฟ้าลิขิตมาให้ไปเป็นสายของ Sales Engineer ครับก็คือวิศวะฝ่ายขายนะครับที่ไม่ได้อยู่ประจำโรงงานนี่ครับจริงๆก็ถือว่าเป็นลูกพ่อค้า ป้ากับม้านี่เป็น ชาวจีนเนาะอาจจะเป็นคนไทยนะครับแต่มีเชื้อจีน ก็ถูกปลูกฝังมาเป็นพ่อค้ามาตั้งแต่เด็กนะครับเพราะว่าบ้านที่อุบลเนี่ยจะเป็นอะไหล่จักรยานมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราก็ช่วยป้ากับม้าเนี่ยขาย ของให้กับลูกค้าเนี่ยมาตั้งแต่เด็กถึงแม้จะมีงานทำก็จริงนะครับแต่ป้ากับม้าก็บอกว่าท้ายที่สุดแล้วก็อยากเห็นเราเนี่ยเป็นเถ้าแก่เป็นเจ้าของกิจการเหมือนเหมือนกับป้ากับม้านั่นเองครับ
จุดเปลี่ยนที่ไปเริ่มทำธุรกิจตัวเองอะครับพี่
แต่จุดเปลี่ยน ก็คือ ที่ทำงานตอนนั้นเป็นบริษัทญี่ปุ่นเขาก็จะโปรโมทให้เราเป็นผู้จัดการเนาะเป็น manager แล้วก็ส่งตัวไปญี่ปุ่น เราก็รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นจุดที่เราฉุกคิดแล้วว่าถ้าเราไป เรากลับมาเราก็ต้องทำงานให้เขาเต็มความสามารถที่เขาให้โอกาสเราไปแต่มันที่สำคัญคือมันต้องหลายปี เราก็ตัดสินใจแบบคิดทั้งคืนเลยแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็บอกหัวหน้าเลยว่าผมขอลาออก ขอบคุณสำหรับที่ให้โอกาสเราแต่เราขอเลือกอนาคตที่ที่อยากทำเพื่อป้ากับม้าก็คือเป็นเจ้าของกิจการครับ คือถ้ามองในมุมของของพี่นะครับความสำเร็จเนี่ย มันมันไม่มีที่สิ้นสุดมันไม่มีลิมิตครับเพราะเรา เราสามารถที่จะพัฒนา ตัวทั้งตัวเราแล้วก็องค์กรของเราในในทุกๆระดับที่เราไปถึงนะครับ แต่ถ้ามองในแง่ของว่าเฮ้ยเราผ่านมาสิบเก้าปีเราเราได้สร้างคุณค่าอะไรเราเติบโตอะไรมาบ้างก็ถือว่า ภูมิใจครับแล้วก็ไม่ใช่ทำเพื่อแค่ตัวเองครับแต่หมายถึงว่าเพื่อพนักงานเราเพื่อครอบครัวเรา ก็มาถึงจุดนี้ได้ก็ก็ถือว่าสำเร็จหลายอย่างอยู่ครับ ถ้าอยากจะฝากอะไรตอนนี้
ครับ
พี่ว่ามันเหมาะมากๆแล้วครับในสถานการณ์ตอนนี้ที่มันมีแต่เรื่องแย่ๆเรื่องลบๆเข้ามา เราสามารถที่จะชนะมันได้ด้วย ทัศนคติบวกอย่างเดียวเลยใช่ครับอยากให้ออกไปครับเปิดเปิดใจเปิดโอกาสเนาะนะครับไปอยู่ในกลุ่มสังคมใครก็ได้ครับที่เขามีพลังงานบวก แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราสามารถที่จะรับพลังงานบวกจากเขาและในขณะเดียวกันเราก็สามารถให้พลังงานบวกกับเขาได้นะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถจะไปต่ออย่างมีพลังได้ครับผมขอบคุณ ทางทีมงานทุกคนด้วยครับแล้วก็ขอบคุณผู้ที่รับชมด้วยนะครับก็หวังว่าน่าจะ ปรับใช้นะครับหรือว่าไปอยู่ในมุมชีวิตมุมใดมุมหนึ่งนะครับของทางผู้ฟังนะครับผู้ชมนะครับแล้วก็ อยากให้ มีพลังบวกกันนะครับมีพลังใจพลังกายนะครับในการต่อสู้วิกฤตต่างๆต่อไปนะครับอย่างมีพลังครับขอบคุณครับ Unique Channel.